มาดูกันครับ ตัดหัวงานยังไงไม่ให้หัวงานมันสูงนะครับ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับ ซ้อนคันตรงนี้นะครับ ซ้อนคันตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไถแปะเข้ามาอย่างนี้ครับไถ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 เข้ามาไถเข้ามาไถเข้ามาไถเข้ามาจนถึงตรงบริเวณนี้ครับประมาณสัก5-6รอบนะครับฐาน3นะครับผม ประมาณ5-6นะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ตลบกลับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ตลบกลับทางนี้นะครับ ตลบกลับเข้ามานี้นี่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 มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะครับผมตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับ มันเข้าไม่ถึงอยู่แล้ว เพราะว่าผาน3ของเราเนี่ย มันได้แค่ ประมาณช่วงนี้เองนะครับ ของล้อรถนะครับ เดี๋ยวเอาผาน7มาเก็บอีกทีครับเวทแล้วก็สวยเลย นะครับ เก็บงานทำร่องน้ำก็สวยเลยดูนะครับ หัวงานจะไม่สูงนะครับ ถ้าถ่ายแบบนี้หัวงานจะไม่สูงนะครับผม ครับจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ